ทักทาย บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 ของเช้าวันหนึ่งณดินแดนสองแผ่นดิน ฝั่งที่ผมยืนอยู่เป็นฝั่งของประเทศไทย ยืนอยู่บนจุดสูงสุด แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งของประเทศเมียนมา แน่นอนก็คือที่นี่ก็คือกอเซโลนะครับ ได้มีโอกาสขึ้นมาเก็บภาพที่ประทับใจให้เพื่อนๆได้ รับชมวิวธรรมชาติสวยๆณเวลาประมาณ 6 โมงเช้า 7 โมง ทะเลหมอก ก็ กำลังฟูขึ้นมาครับ ความจริงด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำ สารวิน ที่ไหลพาดผ่าน จากตอนเหนือของประเทศไทยไหลลัดเลาะลงมาตามแนว ชายแดนไทยเมียนมา ฝั่งตรงข้ามก็เป็นของรัฐกะเหรี่ยง แต่จุดที่ผมยืนอยู่ของกาเซโลก็มันจะมีแม่น้ำอีกเส้นหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำเมย ตรงนี้แม่น้ำเมยจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำสารวินเขาเลยเรียกว่าสบเมย ชมความงามตามธรรมชาติณแสงอ่อนแสงแรกแสงเช้า ของวันใหม่วันนี้ครับ
รูปช้างนั่นนะ
ไหนพระอาจารย์
นั่นน่ะช้าง
ดอย
ดอยช้างนั่นน่ะ
เป็นตำนาน
ใช่ เขาว่าไอ้ตำนานกะเหรี่ยงนี่เขาว่ามันมี ไอ้ เป็นเหมือนพระราชาน่ะนะ
ครับ
พระราชากับ คนกำพร้าน่ะนะเขาไปทำไร่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้างบนดอย
ใช่
แล้วตอนนี้มันมีร่องรอยของการทำไร่ไหมหรือ
มีครับถ้าเป็นหน้าฝนน่ะตรงที่ไอ้ คนกำพร้าเขาไปทำน่ะมันหญ้าจะไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ
มันเป็นตำนานที่ชาวบ้านแถวนี้เล่ากันฟัง
เขาไม่เรียกว่ากาดผีไหม ฝั่งโน้นเป็นพม่าแล้วนี่
ใช่ฝั่งโน้นเป็นเขตพม่าครับ
เขตพม่าแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ผมลืมกดบันทึกพระอาจารย์ไปเสียดายมากแล้วเดี๋ยวผมจะทวนอีกที
อืม
ก็คือชาวบ้านที่เขาไปเจอหินโดนัท
ครับ
ที่ตามป่าบนยอดดอย
ครับ
ส่วนมากก็เขาก็แปลกเขาก็พูดกันว่าหินโดนัทไปค้างอยู่บนกิ่งต้นไม้ใหญ่ๆได้ยังไง
ใช่
แล้วเขาก็คิดว่าเป็นอะไรนะรังนกอะไร
อืมเป็นนกอะไรที่เขาไปทำรัง
เจาะรูทำรัง
ใช่
<laughs> นะ
ครับ
แปลกมากเลยแล้วก็
อืม แล้วก็
เขาเอาไปห้อย
ใช่เขาจะเอาถ้าเขาเจอแล้วเขาจะเอามาห้อยตรงประตูครับประตูบ้านใช่
ประตูหน้าบ้านอ่ะ กันพวกผี
ใช่
ปีศาจ
เขาเขา
ตุ๊ก็คือ
เขาว่ากันอย่างนั้น
ครับตุ้มถ่วงน้ำหนัก
ใช่
น่าแปลกมากแล้วก็แปลกตรงที่เขาไปเจอ บนกิ่งไม้อะสงสัยคนต้องเอาไปวางไว้แล้วแหละ
อืม
เนาะแปลกมากเลย
ครับ
ทำไมใครเขาถึงอยากมากันเยอะแยะ อะไรแถวๆที่นี่ ทางก็ยากทางก็ลำบาก ผมพาเพื่อนเข้ามาชม แหล่งตีเหล็กนะครับ ที่เพื่อนเห็นตรงเนี้ยก็คือ สูบนะครับ สูบแนวตั้ง เวลาเราโยกหลักการทำงานก็คือเวลาเราโยกขึ้นโยกลงแบบนี้ มันก็จะทำหน้าที่สูบลมสลับกันระหว่างซ้ายขวา สูบนี้ก็ทำด้วยไม้ไผ่มัดกับปลายด้านปลายก็จะมีพวกผ้าอะไรพันให้มันเป็นสูบ มีหน้าที่สามารถอัดอากาศได้เวลากดลงไปแล้วก็ลมก็จะผ่านท่อพวกนี้ ผ่านออกมาทางรูท่อเพื่อเป่าไฟอะไรต่างๆนะครับ ต่างๆ อันนี้เป็นแบบมือโยก ซ้ายขวา สูบนี้แล้วถ้าเราโยกขึ้นโยกลงมันก็สลับกันสูบด้านซ้ายด้านขวา ตัวหนึ่งยกตัวหนึ่งกดลงไป แล้วก็ตัวนี้ อันนี้อยากให้เพื่อนๆได้ดูเจน2ก็คือ เอาจักรยานเห็นไหม ที่บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมแล้วไปนั่งปั่นมันจะตัวสูงไปอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ เลื่อนภาพมาอีกหน่อยเห็นไหม เขาใช้พนักพิงครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นนะปั่น อันนี้ก็ทำหน้าที่เป็น blower ครับ แล้วก็เป่ามาทางนี้ ใช้ตีเหล็กนะครับเหล็กที่ มันที่ทางที่เขา ตีจนเยินน่ะคือผ่านการใช้งานมาเยอะ เหล็กพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ วัตถุที่จะนำมาตีเหล็ก ที่จะนำมาตีนะครับเขาใช้อะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็คือ การต่อการอะไรดัดรูปดัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เหล็กก็เหล็กที่หามาได้นะครับ นี่ดูอันนี้คือ ที่ตีเหล็กครับ อุปกรณ์ตีเหล็กก็จะมีพวกค้อนต่างๆนะครับเห็นไหมพวกค้อนพวก เหล็กอะไรต่างๆที่เขาสามารถหามาได้เขาก็แบบนี้ มีคีมคีบนะ ก็ทั่วไปฮะ
กินให้ค่ะ กินเลยค่ะ
พอดีขับรถผ่านมาที่บ้านแม่สามแลบนะครับ ก็มาดู ร่องรอยของแม่น้ำสารวินนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งของรัฐกะเหรี่ยง เราอยู่ที่ฝั่งไทยครับ แล้วก็แผนก็ให้ไว้ได้ดูวิวบรรยากาศแม่น้ำสารวินสวยๆ แม่น้ำสายเลือดแห่ง ตรงนี้เห็นน้ำที่ ไหลนิ่งเงียบๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโขดหินทั้งหมดเลยอย่างเช่นเพื่อนๆได้เห็นโขดหินที่ ลอยฟูขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือ จริงๆแล้วมันจะเป็นแอ่งแอ่งแอ่งลึกๆ บางสถานที่ลึกไม่รู้เป็นตึก10ชั้นแล้วก็มีนะครับ เลยจากนี้ขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นพวกท่าตาฝั่ง โรงพักนะครับ โรงพักเก่า ท่าตาฝั่ง ขึ้นไปก็ไม่ลึกนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นอิโรธาโอเวทาขึ้นไปโน่นก็จะเป็นโกแปะนะครับทะลุไปจนถึง รัฐกะเหรี่ยงข้างบนนู่นนะ เดิน ลัดเลาะตลาดแม่สามแลบนะครับ ตลาดที่เคยเจริญรุ่งเรือง เป็นแหล่งค้าแหล่งขายที่สำคัญที่สุดของภาคเหนือแห่งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็เงียบเหงาลงไป ก็จะเหลือเพียงร่องรอยของความเจริญไว้นะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นท่าเรือท่าข้าม ที่นักท่องเที่ยวฝั่งไทย แล้วก็คนที่จะเดินทางเข้าไปข้างในอะไรต่างๆ ก็ มาติดต่อ อะไรกันประมาณที่นี่แถวนี้นะครับ ดูแม่น้ำสารวิน อันนี้เขาก็จะขายพวกหมากร้านค้า วันนี้มีร้านขายกับข้าวอยู่ร้านเดียว แล้วก็นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก อันนี้ร้านขายหมากนะครับ ขายหมาก